สวัสดีครับ วันนี้ทาง GCOMMAX ก็จะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหา แบบแก้ปัญหาการถูกล็อก password นะครับผม ฮาร์ดดิสก์ถูกล็อก password นะฮะ ครับผม แล้วผมปิดแล้วเปิดให้ใหม่นะครับ ตอนเปิดก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ครับผม ซึ่งมันทำให้กวนใจมากเลยครับผม แต่สำหรับใครที่เผลอไปกดใส่ว่าล็อกรหัสผ่านนะฮะ คือท่านต้องจำรหัสผ่านให้ได้นะฮะ หรือถ้าจำไม่ได้จริงๆ ก็ต้องทำการ flash BIOS นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแก้เบืองต้นแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับผม ให้ท่านกด เอฟ สอง หรือว่าปุ่มเดลแล้วแต่รุ่นนะครับผม เข้าไป setting ยังหน้า BIOS นะฮะ มันจะล็อกแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าล็อก BIOS แบบนี้ก็อย่างที่บอกครับ ต้องไป flash BIOS ก่อนนะครับผม โอเค จากนั้นให้ไปที่ให้เลื่อนไปที่ Security นะฮะ โอเคครับ แต่นี้บางโน้ตบุ๊กบางตัวก็หน้า BIOS อาจไม่เหมือนกันนะฮะ ให้เลื่อนมาที่ Set Hard Disk Password นะฮะ Enter ไปครับ มันจะขึ้นนี้ให้ Enter จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านที่เราได้เผลอใส่เข้าไปฮะ ถ้าจำได้ก็ใส่ไปครับ Enter แล้วก็ Enter ลงมา Enter ลงมา จากนั้นมันจะแสดงข้อความขึ้นมาครับผมว่า Setup Change has been saved ครับผม Continue ไปเลยครับ จากนั้นก็ E S C ออกครับ กด เอฟ สิบ บันทึก Enter โอเคครับ มาแล้วครับ คลิปนี้เป็นกรณีศึกษาพื้นฐานเบืองต้นนะครับผม สำหรับใครที่เผลอไปกดโดนใส่นะฮะ โอเคครับ มาแล้ว ขอบคุณมากครับผม ที่ติดตามชมนะฮะ